สวัสดีครับ ผมอาชีครับ วันนี้ผมนำเสนอโปรแกรม MV ครับ MV ก็คือ Masstube View ครับ เป็นโปรแกรมปั่นวิวใน YouTube หรือว่าเป็นโปรแกรมเพิ่มวิวใน YouTube นะครับ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ทำการตลาดเกี่ยวกับ YouTube นะครับ ท่านจะรู้ว่าวิวนั้นสำคัญมากนะครับ วิวนั้นเพิ่ม ranking และโอกาสในการทำธุรกิจของท่านนะครับผมเคยมี case study นะครับ เขาขายคอนโดอยู่นะครับ ใช้โปรแกรมนี้แล้วเพิ่มวิวเนี่ยนะครับทำให้มีลูกค้าเวลาค้นหา keyword ใน YouTube เนี่ย วิดีโอเขา ranking ขึ้นมา หนึ่ง ใน สาม นะครับผม ท่านสามารถทำได้เหมือนกันครับผม โปรแกรม Masstube View นี่มาพร้อมกับ Proxy ที่ socialintegrated นั้นได้ได้ตั้งซอฟต์แวร์ไว้นะครับ ซอฟต์แวร์จะอัปเดตทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับ Proxy นะครับ Proxy จะเป็นเหมือนกับเครื่องคอมหลาย ๆ เครื่องนะครับ ที่ท่านใช้โปรแกรมแล้วจะเกิดจะเกิดวิวขึ้นนะครับ หรือว่าเกิด leak ในวิวนะครับผม ท่านรู้ไหมครับว่า YouTube นั้นเป็นเครื่องเครื่องมือการตลาดที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงพูดว่าดีที่สุด เพราะว่ามีทั้งภาพสีและเสียงนะครับ เช่นผมอัดวิดีโออยู่เนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นภาพเลยว่าโปรแกรมเป็นยังไงทำงานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ได้ซื้อโปรแกรมผมไปแล้วนะครับผมต้องขอบคุณก่อนนะครับผม แล้วอันนี้ผมจะบอกวิธีการติดตั้งนะครับ เบื้องต้นสำหรับโปรแกรม Masstube View นะครับ เมื่อท่านได้ทำการสั่งซื้อไปแล้ว ทางทีมงานจะส่งอีเมลนะครับ ไปพร้อมกับไฟล์ license ไปให้ท่านนะครับผม ท่านเพียงแค่แตกไฟล์ออกมานะครับ กดคลิกขวาไปที่ MV ครับ extract to MV ครับผม จะเกิดโฟลเดอร์ MV ขึ้นมานะครับ ให้ท่านดับเบิลคลิกไปที่ MV ครับ แล้วให้ท่านดับเบิลคลิกไปที่ MV ในโฟลเดอร์ MV อีกทีหนึ่งครับ กดไปที่ Setup ครับผม กด next ไปเรื่อยๆเลยครับ โปรแกรมจะทำการ create ไอคอนนะครับ เป็นรูปทีวีขึ้นมานะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็คือท่านได้ติดตั้งโปรแกรม MV เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการนะครับลงทะเบียนโปรแกรม MV นะครับผมนะครับ ผมแนะนำนะครับก็คือให้ท่านกรอก license นะครับ ลงไปในโปรแกรมนะครับผม ชื่อนะครับ ให้กรอกลงไปในชื่อนะครับ email address ให้กรอกใน email address unlock code นะครับ ให้กรอกใน unlock code โปรดสังเกตนะครับว่าด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยนะครับ ไม่มี space bar นะครับ ถ้ามี space bar เนี่ยจะเป็นคนละรหัสในการยืนยันนะครับผม หลังจากที่ท่านกรอกแล้วนะครับ ให้กด register เลยครับ โปรแกรมจะทำการ register นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับผม ท่านได้ติดตั้งโปรแกรม MV เสร็จสำเร็จเรียบร้อยนะครับ โมดูลถัดไปนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องวิธีการใช้งานนะครับ ก็โปรแกรม MV ใช้งานไม่ยากครับ เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะทำออกแบบลงมาได้ลงตัวนะครับผม ขอบคุณครับ